สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ Fox Camper Store จะพาทุกท่านมาชมการติดตั้ง Smart Rollbar Ver.2 ตัวใหม่ล่าสุดจาก Maxx Equip ชุดนี้ติดตั้งบน นิสสัน NAVARA ตัวใหม่ล่าสุดครับ มาชมวิธีการติดตั้งกันดูครับ หากท่านใดสนใจติดตั้งเต็นท์ติดรถยนต์ MaxX นะครับ สามารถโทรสอบถามและปรึกษาการติดตั้งกับทีมงานก่อนได้เลย ตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านหลังนี้เลยครับ ขอบคุณครับ